ขอบารมีหลวงพ่อวัดไร่ขิง ปกปักรักษาทุกท่านให้ปลอดภัย ปราศจากโรคร้ายและภัยทั้งปวงในเถิดสาธุ ด้วยความปรารถนาดีจากครอบครัวสะอาดจิต ยี่สิบหก มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ใส่บาตรเสร็จแล้วก็มาถ่ายคลิปวิดีโอครับ เหงาเหงา ไม่ได้ทำอะไร อย่าเพิ่งรำคาญคนขี้เหงาอย่างผมเลยนะครับ วันนี้เข้าสู่วัยชราแล้ว เป็นเรื่องความเหงาซึมเศร้าปกติครับ อยู่บ้านคนเดียวก็ปลูกดอกไม้ไว้ชื่นชม ว่างๆก็มาชมนกชมไม้ครับ ดอกไม้ที่ปลูกเอาไว้ออกดอกให้ชื่นชม ไม่รู้จะคุยกับใครก็คุยกับนกครับ เจ้าไข่มุกครับนี่ เจ้าไข่มุกกับน้องแจ๋วแหวว เจ้าไข่มุก ตอนนี้ชื่อเจ้าไข่มุก ตอนนี้ชื่อแจ๋วแหววครับ ไข่มุกกับแจ๋วแหวว มีแมวกวักเขาก็ตัวก็นอนหลับครับ ถ้าไม่ลืมตาก็ไม่รู้ว่าเป็นแมวครับ วันๆไม่ได้ไปไหนก็เปิดเพลงฟังนั่งขายของอยู่กับบ้านครับ โชคดีมีความสุขทุกๆท่าน